สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซี YouTube นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรถ้าคุณ action มากขึ้น ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรถ้าคุณ action หรือ action มากขึ้น action ของคุณก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์นะคะ ว่าคุณจะ action อย่างไรนะจ๊ะ การ action ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณ action ไปแล้ว ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร King of Pentacles ห้าเหรียญ สามไม้ สิบไม้ เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ เขาก็คือนิ่ง นิ่งเพื่อ action ไปแล้วนะ เออ อ่อยเต็มที่สุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนะ ยังนิ่งอยู่อีก เฮ้ย <laughs> เฮ้ย หนักใจแทน เอฟ ซี ของแม่หมอ ถ้าคุณ action ไป เขาก็ยังนิ่งอยู่ เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรทำไมยังนิ่งอยู่อ่ะ คิดมากในความสัมพันธ์ คิดหนักเลยในความสัมพันธ์ เพราะว่าหนึ่งสถานะไม่เท่าเทียมกัน สอง รักต่างวัยต่างแดนแดนไกลเป็นไปไม่ได้ เขาก็เลยไม่ action อะไรกลับมา คุณกับเขาก็เลยต้องเงียบกันเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าคุณจะ action มากขึ้นหรือ action อะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ เขาก็ยังคงเงียบอยู่ เพราะว่าสถานการณ์ทางการงานการเงินสถานะของเขาคือเขาคิดว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อม action ในเรื่องของความรัก เขายังไม่พร้อมมีความรัก แต่เขารักคุณ เขารักนะ แต่เขายังไม่พร้อมมีความรัก อ่า นึกออกไหม รักแหละ แต่เก็บไว้ในใจ เขาไม่ action อะไร ถ้าคุณ action ไปเขาก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม ยังนิ่งอยู่นะคะ แต่เขาก็รักนะ ในใจเขามีคุณ มีคุณคนเดียว แต่เขาขอโฟกัสที่การงานการเงินก่อนนะคะ คุณก็เก็บไว้ในใจเนี่ย เป็นรักต่างวัย เขาไม่สามารถ action กับคุณในเรื่องของความรักได้ เขาอึดอัด มีความแบบ คุณมีวุฒิภาวะเหนือเขามาก เขาไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้ เขาเกรงบารมีคุณ คุณมีอำนาจเหนือเขา หนึ่ง เขาก็กลัวคุณจะ control เขา สอง เขาไม่มี อ่า ฐานะมั่นคงขนาดที่จะต้องมาดูแลคุณได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาอีกอย่างหนึ่งก็เป็นรักต่างวัย ต่างวัยกันมากเกินไป ต่างสถานะต่าง เอ่อ ต่างทุกอย่างอะ ต่างสถานะทางหน้าตาทางสังคมความเป็นอยู่ความอะไรที่มันต่างกันมากๆ อ้าว แล้วจะทำยังไงถึงจะสมหวังกับคนนี้ล่ะ เออ มา มาดูกันใหม่ ดูกันดูกัน ทำยังไงล่ะ ถึงจะได้สมหวังกับคนคนนี้ ถ้าเรา action ไปเขาก็ไม่ เขาก็นิ่งอ่ะ อืม แม่หมอ อืม แม่หมอว่าคุณก็น่าจะนิ่งไปเนาะ ไม่ต้อง action อะไรทั้งนั้นอ่ะ อืม แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร แม่หมอมองว่านะ มันเป็นไม้ เป็นเหรียญ ก็คือความสัมพันธ์เนี้ย ก็คือยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ ทั้งคุณและเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ ทั้งคุณและเขาก็ไม่สามารถ move on จากกันได้ แล้วก็ไม่ ไม่สามารถที่จะไปมีใครได้ แต่คุณกับเขาก็เป็นคนในความลับ ซึ่ง ซึ่ง คนในความลับที่แสนจะเจ็บปวดทรมาน อืมฮึ เป็นคนในความลับที่แสนจะเจ็บปวดทรมาน เพราะว่าเขามีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ ตอนนี้เขาไม่สามารถมี action ในเรื่องของความรักได้จริงๆค่ะ ถ้าจะคุยกันก็คุยแต่เรื่องงานเห็นไหมไม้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 ทั้งนั้น ถ้าคุณจะ action คุณก็ต้องคุยกับเขาแค่เรื่องงานเท่านั้น ถ้าคุณอยากใกล้ชิดเขา อยากได้คุยกับเขา คุณก็ต้องเอางานมาอ้างเหมือนที่เขาทำกับคุณก็คือเอางานมาอ้างที่จะได้คุยกับคุณ นั่นเองแง่แง่แง่ อ้าวแม่หมออะไรจ๊ะ เออ ก็อินอ่ะ อินไปกับ เอ่อ ลูกดวงของแม่หมอนะคะ อิน อินกับ เอฟ ซี ของแม่หมอนะ เฮ้ย ทีนี้มาฟังใจเขากันค่ะ ฟังใจเขากันว่าสรุปแล้วความรักของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ แง่แง่แง่เศร้าหมองเหลือเกิน เศร้าหมอง <laughs> ก็อินไปกับ เอฟ ซี ของแม่หมอ ตอนเนี้ย ตอนนี้คุณรู้ไหมว่าเขาเอาคุณเป็นกำลังใจนะ เงียบๆ ไม่บอกไม่กล่าวอะไรคุณทั้งนั้น นะ เขาเองเขาก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกัน เขาร้องไห้เหมือนกันนะคะ เวลาเขาคิดถึงคุณ เขา เขาเอาออก เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย แล้วเขามีความต้องการคุณมากๆ เขามีความต้องการคุณแบบทางเพศอะ มากๆเลยทาง สิบแปด บวก รอเวลารอโอกาส รอเวลานั้นฝัน ฝันถึงแบบการที่ได้มีการมี commitment ซีเรียสจริงจังกัน แต่ว่ามันเป็นไปได้ยาก เขาเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เป็นไปได้ยากมากๆ เขาหลงใหลในตัวคุณมากๆ แต่เขาก็มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะคะ เอ่อ ชาวนากับงูเห่าเนี่ยไม่สามารถ action ในเรื่องของความรักได้เลย ชีวิตลิขิตเองมันก็แบบว่านะ เขาก็ต้องยอมรับ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องการคุณมากแค่ไหน คุณคือคนที่เขารักจริงๆค่ะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ action อะไรได้นะคะ เหตุผลก็มีหลายประการอย่างที่คุณรู้แล้วในส่วนหนึ่งนะคะ และที่ยังไม่รู้ก็มาดูกับที่แม่หมอนี้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าวันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณ ด้วยไพ่ความจริงในใจค่ะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะคะ ในตอนนี้ เพราะว่า action อะไรไม่ได้ คุณ action ไปก็เหมือนเดิมค่ะ เขาก็เงียบ เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับอะไรทั้งนั้น ฮ่า เนี่ยนะ ซีเรียสแทน เอฟ ซี I don't know how hand with what is what is what to let you go คุณรู้ไหมว่ามันทรมานมากแค่ไหนอ่ะ กับการที่จะต้องปล่อยให้คุณหลุดลอยไปอ่ะ I am starting to understand our our conversation ฉันน่ะเข้าใจในความสัมพันธ์ของเรานะ ว่ามันคืออะไร I regret lying to you ฉันโกหกคุณนะ ที่ฉันแสดงออกน่ะ ว่าฉันไม่ได้สนใจอะไรคุณ ฉันโกหกคุณ I know that I crossed the line with you แต่ว่าฉันก็ไม่กล้า action อะไร ไม่กล้าล้ำเส้นคุณ I feel you leaving me behind ฉันรู้สึกว่าคุณ ตอนเนี้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรฉันเท่าไหร่ I will wish for a sign from you แต่ว่าฉันก็จะรอสัญญาณจากคุณอยู่นะ Sometimes I stay awake thinking about you บางเวลานะ บางครั้งฉันก็คิดถึงคุณโดยไม่ยอมหลับยอมนอนเลย I am becoming a better person ฉันจะพยายามทำให้ดีขึ้น I remember every detail of that day ฉันยังจำในทุกท่วงท่าของคุณได้ ก็จบไปนะคะใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี